สำหรับ SME ผมค่อนข้างเชียร์ให้ขายสินค้าที่กลุ่มเฉพาะทางมากๆ สมมุติว่าคุณจะขายสเปรย์ปรับอากาศ คุณอาจจะแข่งยาก เพราะว่าคุณเลือกในสนามที่มันโหดร้ายเกินไป คุณอาจจะต้องเลือกสนามที่คุณเท่านั้นที่เป็นคนทำอ่ะ คุณถึงจะสามารถทำกำไรได้ ผมจะบอกว่าเวลาจะเลือกทำตลาดที่คุณมีกำไรนะ คุณต้องเลือกตลาดที่ลงไปแล้วคุณชนะแน่ๆ ต่อให้ไม่ชนะมึงก็ต้องเป็นที่หนึ่งที่สองอ่ะโอเคไหมถ้าเลือกสเปรย์ปรับอากาศ คนอยู่ก่อนคุณกี่ตัว กี่ลำดับอ่ะคนอยู่ก่อนคุณเนื้อไหมแต่ถ้าคุณเลือกสเปรย์ปรับอากาศสำหรับสุนัขสเปรย์ปรับอากาศสำหรับแมว สเปรย์ปรับอากาศสำหรับเด็ก สเปรย์ปรับอากาศสำหรับผู้ป่วยเบาหวานกูไม่รู้นะมันต้องใช้หรือเปล่า คุณจะขายลู่วิ่ง ลู่วิ่งคนขายเยอะแล้วทำไมไม่ขายลู่วิ่งหมา ลู่วิ่งหมากำไรดีมากนะ ให้หมาต้องใช้ลู่วิ่งด้วยเหรอ คืออย่างที่ผมบอกไง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคลุกอยู่กับตลาดไหนตลาดหนึ่ง คุณจะเห็นสินค้าที่คุณแม่งก็แบบ นึกไม่ถึงอ่ะ